สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจครั้งที่เจ็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีติดภารกิจไม่ได้เดินทางมาประชุมด้วยตนเอง มีระเบียบวาระการประชุมห้าวาระประกอบด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบรับรองรายงานการประชุมเรื่องที่เสนอเพื่อทราบรายงานการดำเนินการของอกตรวินัยอกตรกฎหมายและอกตรบริหารทรัพยากรบุคคล ตามที่กตรมอบหมายให้ทำการแทนและรายงานผลคำวินิจฉัยอุทธรณ์กพคตรรวมถึงขอสำเนารายงานการประชุมกตร เรื่องเสนอเพื่อพิจารณาการอนุมัติยกเว้นคุณสมบัติสำหรับตำแหน่งเพื่อรองรับการดำเนินการตามคำวินิจฉัยของกพคตรการรายงานผลการดำเนินการตามมาตรฐานทางจริยธรรมประมวลจริยธรรมข้อกำหนดจริยธรรมและกระบวนการรักษาจริยธรรม ร่างหลักสูตรนักเรียนนายสิบตำรวจ เพื่อปฏิบัติงานในกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนร่างระเบียบกตรเกี่ยวกับเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุประเภทต่างๆที่กระทรวงการคลังให้ความเห็นชอบร่างกฎกตรว่าด้วยการกำหนดชื่อตำแหน่งข้าราชการตำรวจที่เรียกชื่ออย่างอื่นและการเทียบตำแหน่งข้าราชการตำรวจที่เรียกชื่ออย่างอื่นกับตำแหน่งข้าราชการตำรวจประเภทที่มียศ เรื่องการกำหนดตำแหน่งข้าราชการตำรวจในสังกัดโรงพยาบาลตำรวจและรายงานผลการดำเนินการของอกตรสืบสวนสอบสวนวาระที่ห้า พลตำรวจโทอาชญนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าการประชุมวันนี้เป็นไปตามระเบียบวาระปกติไม่มีข้อกำชับสั่งการอะไรพิเศษ ส่วนกรณีพันตำรวจโทวรวิทย์ยามารีรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เหนือคลองจังหวัดกระบี่ที่ได้ร้องขอความเป็นธรรมกับคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจกรณีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดไม่ได้แต่งตั้งรองผู้กำกับที่อยู่ในอาวุโส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็นผู้กำกับการเพราะไม่มีสเปคในกลุ่มสายงานใดนั้นหลังกพคตรมีคำวินิจฉัยอุทธรณ์คำร้องทางกตรก็จะดำเนินการพิจารณากำหนดตำแหน่งและเยียวยาไปตามขั้นตอนต่อไป